ที่กฎหมายกำหนด นะครับคือท่านอาจจะแสดงความบริสุทธิ์ใจมาพบพนักงานสอบสวนเองก็ได้อันนี้
ย้อนกลับมาที่ผู้เสียหายแจ้งความเนี่ย ได้ให้การอะไรเกี่ยวกับเรื่องการที่ถูกกระทำบ้างฮะกรณีที่ว่ามีการอนาจารข้อเท็จจริงตรงนี้มีปรากฏตามหลักฐานไหมครับท่าน
ก็ เบื้องต้นอยู่ในคำให้การนะฮะอย่างที่ผมเรียนไปนะครับเป็นรายละเอียดที่ที่ อา อาจจะ กระทบต่อสิทธิส่วนบุคคลในส่วนหนึ่งนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับ ซึ่งซึ่งก็ พอที่จะดำเนินการตามกฎหมายได้ครับ
ส่วนผลแพทย์ผลแพทย์เนี่ยสอดคล้องกับคำให้การของผู้เสียหายไหม
ก็อันนี้ขออนุญาตอยู่ในสำนวนการสอบสวนนะฮะก็ไม่ไม่ไม่ขัดแย้งครับ
ไม่ขัดแย้ง
ไม่ขัดแย้งแล้วก็ เป็นเป็นแบบกลางๆนะฮะเป็นกลางๆ ก็จะเป็นเป็นเป็นข้อพิจารณาทางคดีได้ครับ
ซึ่งการตรวจร่างกายเนี่ยเราส่งไปตรวจที่โรงพยาบาลตำรวจหรือว่าโรงพยาบาลไหนฮะ
สมาตำรวจครับ
โรงพยาบาลตำรวจใช่ไหม
แล้วจากการที่ยังสอบปากคำผู้ถูกกล่าวหาไม่ได้ตอนนี้ขั้นตอนก็คือยังเหมือนจะโยนโดนฟรีซไว้ก่อน
ไม่ไม่ฟรีสนะฮะดำเนินการไปเรื่อยๆฮะตอนนี้
ขั้นตอนต่อไปคือต้องส่งอัยการตรงนี้เลยยังทำอะไรไม่ได้เพราะยังสอบปากคำไม่ได้
ครับ ใช่ใช่ก็ ก็ให้ความร่วมมือดีฮะท่านก็ให้ความร่วมมือดีพร้อมที่จะ ให้ ข้อมูลแล้วก็ ชี้แจงกับพนักงานสอบสวนครับ
สำนวนตอนนี้มันยังอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนยังไม่ถึงมืออัยการใช่ไหมฮะ
ยังครับยังครับ ซึ่งการสอบปากคำนะครับแล้วก็ ไม่ทำเฉพาะสอบปากคำอย่างเดียวนะฮะแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน ทั้งหลายอื่นด้วยนะครับอย่างเช่น หลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับกล้องวงจรปิด นะตั้งแต่ทั้งที่ทาง ทุกฝ่ายได้มอบให้มาเนี่ยแล้วก็ที่เรา ได้ดำเนินการ สอบหาด้วยด้วย ในฝ่ายสืบสวนเองเนี่ย ทั้งหมดก็จะนำมารวมทั้งพยานบุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับก็นำมาจะนำมาประมวลผลนะครับ
ถือว่ายังอยู่ในกรอบของระยะเวลาที่พนักงานสอบสวนยังสามารถที่จะใช้เวลาในการทำสำนวนได้
ถูกต้องครับ
ยังไม่เกินใช่ไหมฮะ
ไม่เกินครับไม่เกินครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยทางผู้ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยก็มีการไปแจ้งความไว้ที่ประเวศกรณีเรื่องคล้ายกัน ตรงเนี้ยการแจ้งความไปกันมาเนี่ยตำรวจจะต้องทำยังไงหรือจะเออ
ก็ ในในแต่ละพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับก็คงดำเนินการ ตามพยานหลักฐานที่มีอยู่นะครับรวมทั้งทั้ง คำให้การของทั้งสองฝ่ายด้วยอันนี้ก็เป็นเป็นอำนาจสอบสวนในแต่ละพื้นที่นะครับ
แล้วมันจะเชื่อใครได้ล่ะในเมื่อทั้งสองโรงพักมันเป็น
ท่านครับ
ตัวละครเดียวกันฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมีคนใดคนหนึ่งที่โกหกใช่ไหม
ทุกอย่างโกหกพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้นะฮะโอเค
ท่านท่านท่านหลักฐานที่บอกว่าผลตรวจออกแล้วนะครับ มันพอจะมีมูลที่จะทำให้มีการแจ้งข้อกล่าวหาได้ไหมตรงนี้ครับ
อืม
หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเป็นเป็น อยู่ในสำนวนการสอบสวนตรงนี้
แต่แต่แต่มีน้ำหนักมากพอไหมครับ
นะครับ ก็ทุกอย่างมีน้ำหนักอยู่นะเพียงแต่เราจะนำมาประมวลแค่ไหนแค่นั้นเอง
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งใครเลย
ก็เดี๋ยวแจ้งแน่นอนตามขั้นตอน
แต่ขณะนี้ยังไม่ได้แจ้งใครเลยเนื่องจากอยู่ในสมัยประชุมใช่ไหมฮะ
ครับครับ ครับ
มีสิทธิ์คุ้มครอง
ก็ก็ดำเนินการคุ้มครองตามตามเอกสิทธิ์นะฮะแต่ถ้าจะ การดำเนินการเดี๋ยวเราเราได้ได้ประสานงานตามขั้นตอนตามกฎหมายนะรวมทั้งประสานในส่วนตัวของท่านด้วยนะครับซึ่งซึ่งอันนี้ อ่าไม่น่ามีปัญหาเรื่องความร่วมมือครับ
แต่ส่วนของสน.ประเวศก็เป็นอีกสำนวนหนึ่งหรือว่ามันจะต้องรวมสำนวนเดียวกันเนื่องจากมันเป็นวช เป็นกองบัญชาการเดียวกัน
ก็ต้องดูในส่วนของ ทางนู้นว่าเป็นเป็น เป็นเรื่องอะไรแล้วก็ พยานหลักฐานมันมันมันมี ส่วน เกี่ยวข้องยังไงกันไหมตรงนี้นะครับในส่วนของเราก็ดำเนินการ น่าจะ น่าจะครบถ้วนน่าจะครบถ้วน
แต่เหมือนกับว่ามันแจ้งแจ้งแก้เกี้ยวกันไปแก้เกี้ยวกันมา
อ๋ออันนี้ก็ไม่ไม่ออกความเห็นนะฮะตรงนี้ก็เป็นสิทธิของทุกฝ่ายนะครับที่จะดำเนินการได้โอเคนะฮะ ครับครับ ขอบคุณมากครับ ขอโทษที่ให้รอ
สมัยประชุม
<laughs>
มันก็ไม่จำเป็นต้องรอก็ได้ใช่ไหม
ประสานงาน ประสานงานกันตลอด
ก็คืออ่าน
รวมทั้งผู้เสียหายด้วย พอคุยกับพนักงานสอบสวนเราผู้หญิงนะครับคุยคุยกันประสานงาน
แสดงว่าผู้ต้องหาเนี่ยสามารถจะมาก่อนหมดสมัยประชุมก็ได้
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่แต่เขายังไม่ได้บอกว่าจะมา
มีกฎหมาย
แต่
แต่แจ้ง
ระบุไว้เฉพาะ
ว่าการสอบสวน
ประธาน
ครับ
เนี่ยก็ดำเนินการไปตามปกตินี่แหละฮะ
ใช่ไหม
อ่าแต่ก็จะทราบว่าจะมีการประสานงานเข้ามาอยู่แล้ว โดยที่ไม่ได้ไม่ต้องออกหมายเรียก
ครับครับอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาอุปสรรคนะครับโอเค
ไม่ใช่ปัญหา แค่แค่มีเอกสิทธิ์
เจ้าตัวก็ให้ให้ความร่วมมือดีแต่ยังไม่ได้บอกว่า
ใช่
ครับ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 
จะมาเมื่อไหร่อะไรยังไง
แค่มีเอกสิทธิ์คุ้มครองครับ
ใช่
แค่นั้นเอง ครับครับขอบคุณมากครับ ครับครับ
ต้องแจ้ง
ประสานงานกันตลอดต่อเนื่องครับไม่ได้ไม่ได้ขาดช่วง ขอประสานงานตลอด
ตรงนี้เติมไว้ด้วยเนาะเดี๋ยวปิดให้ เดี๋ยวผมแจ้ง